สวัสดีค่ะ เซลล์เมย์โคราชฮอนด้าค่ะ วันนี้เมย์มารีวิวนะคะสำหรับรถที่เตรียมส่งมอบกันในวันจันทร์นะคะ รุ่นนี้จะเป็น Honda City รุ่น S C V T นะคะ สีขาว ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นล้อกระทะมีฝาครอบล้อค่ะ ขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้ติดอุปกรณ์ตกแต่งเรียบร้อยแล้ว เตรียมพร้อมส่งมอบค่ะ อุปกรณ์ที่ติดตั้งนะคะ ฟิล์มรอบคันนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกค่ะ ด้านหน้าติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ เป็นสีขาวตัดสีดำค่ะ ลมยางไนโตรเจนนะคะ จะมีจุกยางสีเขียวค่ะ สเกิร์ตด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบดีไซน์ท่อคู่นะคะ สปอยเลอร์หลังค่ะ เซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง จุดนะคะ ทำสีเดียวกับตัวรถค่ะ ติดตั้งโดยช่าง Honda นะคะ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ซื้อรถเดือนนี้นะคะ Honda City รุ่น S C V T นะคะ เมแถมสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็สปอยเลอร์ให้แบบนี้ทุกคันด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีเคลือบแก้วนะคะ เป็นแพ็กเกจรับประกัน สาม ปี มูลค่าถึง สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทอีกด้วย และเคลือบพ่นกันสนิมนะคะ เป็นแพ็กเกจรับประกัน เจ็ด ปี ทำซ้ำทุก หก เดือนนะคะ ด้านในนะคะ มีผ้ายางปูพื้นของแท้ให้นะคะ รวมถึงคิ้วบันไดสแตนเลสนะคะ ซึ่งเป็นของแท้ กระบะถาดท้ายรถนะคะ ของแท้ พวงกุญแจ เอ่อ พวงกุญแจโมดูโลของแท้ค่ะ รวมถึงของใช้ในรถนะคะ อย่างเช่น หมอนรองคอนะคะ Honda ค่ะ ที่หุ้มเบลต์ หมอนผ้าห่มนะคะ นอกจากนี้ประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ และพรบก็แถมให้ด้วย แพ็กเกจนี้นะคะ ลูกค้าสนใจทักแชท ทักไลน์นะคะ แอดมาได้นะคะ ที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้านะคะ รับอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ที่ติดมาพร้อมกับรถแบบนี้ ส่งมอบโดยรถเทรลเลอร์สไลด์นะคะ สนใจทักมานะคะ เพจเซลเมโคราชฮอนด้าค่ะ